สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการแปลงไฟล์ mp3 ให้เป็นไฟล์วิดีโอ mp4 นะครับซึ่ง mp3 นั้นเป็นไฟล์เสียงนะครับ เราอยากจะให้เป็นไฟล์ mp4 เพื่อที่จะเราจะได้นำไปเผยแพร่ใน YouTube ได้นะครับ เพราะว่า YouTube นั้นถ้าหากว่าเรามีเสียงที่จะนำไปเผยแพร่นะครับ เราต้องทำให้เป็นไฟล์ mp4 เสียก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะแนะนำโปรแกรมก็คือ capcut นะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนจะไม่มีโปรแกรม capcut ก็ดาวน์โหลดลงมานะครับไปที่เว็บไซต์ของ capcut นะครับ โดย search ไปที่ Google แล้วก็เข้ามาในหน้า capcut แล้วก็มาที่ตรงดาวน์โหลดนะครับ เมนูดาวน์โหลด แล้วก็เลือกตรงที่ดาวน์โหลดสำหรับ Windows แล้วก็ Mac ตรงนี้นะครับ คลิกเพื่อดาวน์โหลดลงมา เมื่อดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ทำการติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีไอคอนที่ชื่อว่า capcut อยู่หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ ให้มาคลิกที่ New Project นะครับ เพื่อที่จะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ คลิกขึ้นมาโปรแกรม capcut ก็จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาให้เราแบบนี้ตามหน้าต่างหน้าตาที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้นะครับ แล้วก็ทำการ import ไฟล์ mp3 เข้ามาก่อนนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกว่าไฟล์ mp3 เราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ คือไฟล์นี้รายการอัดใหม่ สอง คลิก Open ไฟล์ก็จะถูก Import เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ในในโปรแกรมโปรเจกต์ใหม่นี้ แล้วก็ผมจะ Import รูปภาพนะครับ ซึ่งเป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับ เข้ามาภาพหนึ่งเพื่อที่จะทำเป็นปกนะครับเป็น JPEG ธรรมดานะครับ เพื่อเวลาที่เรา Export ออกไปแล้วมันจะได้ไม่เป็นหน้าจอดำๆนะครับ ผมก็จะใช้ภาพอันนี้เป็นหน้าปกแทน หลังจากเราได้ข้อมูลสองอย่างก็คือเสียงแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ ที่จะทำเป็นปกได้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการลากนะครับ เอาเมาส์ลากไฟล์เสียงลงมาที่ไทม์ไลน์ข้างล่างนะครับมันก็จะมาอยู่แถบข้างล่าง เพราะว่าตรงข้างบนนี้จะเป็นไทม์ไลน์ของวิดีโอนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของวิดีโออยู่ ให้เราลากไฟล์รูปภาพที่เป็น JPEG นะครับ มาไว้ที่แถบที่เป็นวิดีโอนะครับ ตอนนี้มันมาแล้วแต่มันมองเห็นแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไทม์ไลน์ของผมมันย่อลงในแถบตรงนี้มันย่อลงเป็นเปอร์เซ็นต์แค่นิดเดียวนะครับ เราสามารถจับลากตรงนี้นะครับ ขยายส่วนของไทม์ไลน์ให้มันขยายขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้เห็นรูปภาพตรงนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จับเมาส์ลากขยายนะครับ ขยายรูปภาพให้มันได้ตามขนาดของไฟล์เสียงของเรา ตรงนี้ก็จับย่อลงอีก แล้วก็กลับลากนะครับ ให้มันได้พอดีกับไฟล์เสียง ตัวนี้เราได้ทั้งภาพและเสียงเข้ามาในไทม์ไลน์แล้ว ซึ่งไฟล์ภาพที่เป็นหน้าปกนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ Export ออกไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าจอดำๆนะครับเวลาเราเปิดก็จะมีแต่เสียงแล้วก็มีหน้าจอดำๆขึ้นมา หลังจากนั้นก็มาคลิกที่ปุ่ม Export ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ขวามือบนมีคำว่า Export อยู่นะครับ คลิกเข้าไป เมื่อเราคลิก Export แล้วก็มาเลือกรูปแบบนะครับ ตรงนี้ จะเป็นชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อใหม่ ผมจะตั้งชื่อใหม่เป็น ทดสอบ วิดีโอ สอง นะครับ เป็นชื่อไฟล์นะครับ ทดสอบวิดีโอสอง อ่า title นี่คือชื่อไฟล์ แล้วก็ export to นะครับ โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะไปเก็บไว้นะครับ ผมจะเลือกไปเก็บไว้ที่ desktop นะครับ อ่าก็คลิกเลือกที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า desktop ตรงนี้นะครับ อ่า desktop ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ desktop ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า desktop แล้วก็คลิก select folder นะครับ มันก็เวลาที่เสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ desktop อ่า resolution ตรงนี้นะครับ ผมเอาคุณภาพแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปเลือกคุณภาพที่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็จะนาน เพราะจะเพราะว่าเราไม่เอาคุณภาพของวิดีโอนะครับ เราเอาคุณภาพของเสียงนะครับ ก็คือวิดีโอให้มีคุณภาพต่ำสุดนะครับ จะได้ โปรแกรมจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือเอา สี่ร้อยแปดสิบ พี พอ อย่างอื่นนะครับ bitrate ก็ตามที่แนะนำนะครับ code format เป็น mp4 นะครับ มันมีให้เลือกอยู่ว่าเป็น MOV หรือว่าเป็น mp4 อันนี้เราเลือกเป็น mp4 นะครับ frame rate ก็ สามสิบ นะครับ ตามที่มันให้ไว้ตามเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อเลือกได้ตามที่ผมแนะนำตรงนี้แล้วนะครับ ก็คลิก Export ได้เลย เมื่อเราคลิกที่ Export แล้วนะครับ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ เรารอจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ มันทำการ Export ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ Open Folder ก็ได้นะครับ เพื่อเปิดโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ ที่เรา Export ไว้นะครับ ที่เรากำหนดไว้ว่าโฟลเดอร์ไหนที่เราทำการตั้งค่า ในการ Export ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถ Open Folder ตรงนี้ได้เลย นะครับ เราก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์ที่เก็บไว้ในของผมที่กำหนดไว้ก็คือ Desktop นะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์ Desktop ทดสอบวิดีโอคือตัวนี้นะครับ หรือถ้าหากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไฟล์ที่เรา Export ออกไปมันไปเก็บอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำการ กด Cancel ตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าต่างตัวนี้เราก็สามารถปิดลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเสร็จสิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็สามารถปิดลงไปได้เลย ไฟล์ที่ผมทำเสร็จก็คือไฟล์นี้นะครับ อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมผมกำหนดปลายทางไว้ว่าให้ หลังจากที่ Export เสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อป ลอง เปิดขึ้นมาดูนะครับ เปิดขึ้นมาดู ตอนนี้เป็นนามสกุล mp4 แล้วนะครับ อ่านี่นะครับคือไฟล์วิดีโอที่ผม Export มาเมื่อกี้ ไฟล์เดิมคือไฟล์นี้นะครับ รายการอัดใหม่สองนะครับ เป็น mp3 ไฟล์ที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือไฟล์นี้นะครับ ทดสอบวิดีโอสองเป็น mp4 นะครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์ mp4 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไฟล์นี้นะครับไปเผยแพร่ที่ YouTube ได้เลยนะครับ เพราะว่า ใน YouTube นั้นเราจะอัปโหลดไฟล์ที่เป็น mp3 ไม่ได้นะครับ เราต้องแปลงให้เป็น mp4 ก่อนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ การแปลงไฟล์ mp3 ให้เป็นไฟล์ mp4 ด้วยโปรแกรม CapCut นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ